โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอ่อเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี ศูนย์ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่น่าจะกากที่สุดเท่าที่จะกากได้แล้วนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่มีคุณภาพแล้วก็แย่สุดๆเลย <laughs> วันนี้เนี่ยผมตามหัวข้อคลิปเลยนะทุกคนวันนี้เนี่ยผมว่าเราจะมาทำการแกล้งคนในเซิร์ฟเวอร์เว้ย <laughs> บอกเลยว่าสกรินดาวร้ายอย่างเรานะความชั่วมีอยู่เต็มเปี่ยม <laughs> วันนี้เนี่ยเป็นเวลากี่โมงแล้วผมขอดูเวลาแป๊บหนึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืนหกนาทีเว้ยทุกคนซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ของ เอ็ม ซี ศูนย์ ของเขาเนี่ยมีคน on อยู่แบบมึงดูคือแบบไม่นอนหรอวะ <laughs> คืออยากรู้อ่ะคือไม่นอนกันหรออะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็วันนี้เราก็เลยจะมาแกล้งน้องๆกันนิดหน่อยซึ่งแอดมินเนี่ยเขาก็ได้ให้ของผมมานะฮะก็จะเป็นอ่าส่วนของนี่เลยเดี๋ยวมานึงใส่ให้ดูนี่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 อ่ะกูได้เปิดเสียงไว้เหรอเอาเปิดไว้อยู่แต่เสียงเบาโอเคนี่ทุกคนคือทางแอดมินเนี่ยเขาให้ได้มานะครับผมว่าเขาฝากบอกฝากรีวิวหน่อยแต่ไม่ฮะของกระจอก ไปถอดไปทุกคน ไร้สาระใช่ไหม <laughs> วันนี้เนี่ยผมเราจะมาแกล้งคนในเซิร์ฟนะครับผมโดยที่ผมจะเลือกสุ่มมาหนึ่งคนขอคนที่ on อยู่แล้วกันเนาะแล้วก็ขอคนที่แบบเขาอยู่หน้าจออ่ะที่แบบไม่ใช่ เอ เอฟ เค อะไรอย่างเงี้ยใช่วันนี้เราจะมาล่ากันเห็นไหมมีคนโพสต์อะไรเนี่ยอ่าอะไรเนี่ยหาไข่ เอ็น พี ซี มี ขาย สี่ เอ็ม เห็นไหมคือแบบเนี้ยมันควรน่าไปฆ่ามากทุกคนเราลองไป ตอนนี้ผมทับ วี นะเราลองไปนี่ไหม ไปส่องด้วยว่าแบบเขาขายกันแล้วเป็นยังไงวะอ่า เรียบร้อยเขาไปไหนแล้ววะเขาทำอะไรกันอยู่วะสวัสดีครับ โอ้ เขาหน้ากำลังฟาร์มอยู่ทุกคนว้าว ทำอะไรวะเดี๋ยวอ๋อน่าเป็นตัวนี้ยิงพลังใส่เขาได้ปะ ชีดดูชุดสกอนอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สี่ เอ็ม นะนี่เคเฮ้ยเหมือนเขากำลังจะทำการซื้อขายกันแล้วหรอ เรารอขโมยวะ <laughs> เราเรารอขโมยเรารอขโมย สี่ เอ็ม เขาก็จะทำการซื้อขายกันไหมอ่ะมันซื้อขายกันยังไงอ่ะมีคนมีคนบอกอะไรว่าแพงแพงจัดอ๋ออีกคนนึงบอกแพงมากเลยไม่มีตังอะไรอย่างงี้ไอคนนี้บอกกูจะขายแพงถ้าเกิดว่าเราทับ V คนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเราเราลองทับหรือทับ Q ไม่ใช่ทับ V เอานะเราดูปฏิกิริยาเขานะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคือมันเขียนไว้เลยนะถูกฆ่าโดยการเดียนเอ้า เดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมทำไมเขาถูกฆ่าโดยการเดียนน่ะเอ้างงวะเนี่ยงงเลยว่า มีงง เดี๋ยวกูว่านะมันต้องมีงงว่าอะไรแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะชุดกูก็โหดกูก็เติมมาเยอะทำไมกูตายมาเออว่ามันต้องมีอ่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยมาแล้วมาแล้วสวัสดีฮะสวัสดีฮะคนเดิมปะวะไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนเดิมคนเดิมไปไหนแล้วกูขอลองไปดูดิ <laughs> ไหนดูซิเจ้าอยู่ที่ไหนอ้าวมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ เหมือนเขาเดี๋ยวอย่าบอกด้วยว่าโดนตายไปเมื่อกี้มึงมาทำชุดใหม่เอ๊ะเดี๋ยวนะมันไปแล้วทุกคนเราต้องตามตามตาม <laughs> เฮ้ยมันมาไหนวะสวัสดีครับ เอ้าหายตามตามตามไม่สนนะเราต้องตามเนี่ยเขามา spawn แล้วทุกคนเขามา spawn แล้วอ๋อ เหมือนเขากำลังแบบสุ่มหาอะไรสักอย่าง ปล่อยไปคนนี้ถือว่ารอดไปกูหาไอ้คนเนี่ยไอ้คนไอ้คนที่มาถามซื้อว่าแพงจังไอ้คนนี้น่าจะไม่มีตังค์ลองทีวีไปหาดิทำอะไรอยู่วะ สวัสดีครับโอ้ อุ้ยคนนี้ดูรวยนะ โอเคเกมหมดแล้วเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราทับคิวคนเนี้ยมันจะขึ้นว่าแมงมุมเป็นคนฆ่าไปทุกคนหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเราเอา monster ตัวอะไรก็ตามไปตีเขาก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเราทับคิวเขาทำให้เขาตายเนี่ยมันจะขึ้นว่าตัวนั้นฆ่าเขาตายเว้ย รอไหม <laughs> กูว่านะเฮ้ยเดี๋ยวตกใจนึกว่าคนนี้ออกจากเกมอ่าลองนะลองนี่เดี๋ยวเราจะค่อยๆตามจนกว่าเขาจะยืนอยู่กับที่แล้วก็เราจะเสกเจ้าซอมบี้ใช่เราจะเสกเจ้าซอมบี้เนี่ยเข้าไปตบเขาเว้ยแล้วเราก็จะทับคิวเขาเวลานั้นเลยโอเคปะสวัสดีครับไปไหนล่ะครับเนี่ยอุ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยอุ้ยเขามีบ้านว่ะนี่บ้านเขาปะเนี่ยไม่หลังใหญ่โตไม่ลงจอดเลยเหรอลงจอดหน่อยดิลงจอดเออ เออเออเออนั่นแหละ นั่นแหละอุ้ยมึงไม่อยู่กับที่อ่ะฮัลโหลอยู่กับที่นี่นิ่งๆนิ่งๆตอนนี้ผมทับวีอยู่นะทุกคนจะไม่มีใครเห็นผมนะ โอเคโอเคผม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 ไปนึง อ่าเราต้อง ชื่อนี้ป่าวะอ่าเราแค่ลบจุดออกเดี๋ยวเรารอเฮ้ยเขาหายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทีวีตาม <laughs> เออกูไม่ปล่อยมึงหรอกบอกให้มึงต้องตายด้วยน้ำมือซอมบี้ <laughs> เดี๋ยวเราไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวลงจอดเลยดิเร็วๆลงจอดหน่อยเออนั่นน่ะมันไม่ลงจอดอ่ะทุกคนดูดิจะทำอะไรอ่ะทำอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเรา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 ออกสเกลสเกลสเกลเดี๋ยวสเกลสเกลสเกลโคกระดูกอยู่ไหนวะ skeleton น่ะกระดูกเหรอกระดูกกระดูกเหรอดูกอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยไข่โคกระดูกโอเคนี่เดี๋ยวเราจะรอเอาไปตีมันด้วยเนี่ยเนี่ย ตายเราไม่เขียนว่าเนี่ยไอคนเมื่อกี้ถูกฆ่าสังหารโดย skeleton แล้วมันก็จะคิดว่าชุดเกราะคนมันมันกากไว้ทุกคน <laughs> เอ้ยตายเฉยเลยโดน skeleton ยิงตายไอ้นี่งงอ่ะเฮ้ย skeleton ทำไมยิงกูตายวะเฮ้ยมันไปได้ไงอ่ะเฮ้ยมันอาจจะงงอยู่ก็ได้ทุกคนแบบเฮ้ยทำไมกูโดน skeleton ยิงตายวะ เฮ้ยเรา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  อุ้ยโดนมาวะโดนมาวะโดนมาโดนมาโดนมาอืมคือถ้าเกิดว่า skeleton ยิงโดนเมื่อกี้นะเอ้ยดูดูดิเฮ้ยเหมือนเขาจะเริ่มระแวงตัวเองแล้วอ่ะทุกคนเขาจะไป <laughs> เดี๋ยวนะเหมือนเขาเริ่มระแวงตัวเองแล้วอ่ะทุกคนดูดิเฮ้ยกูต้องเสกอยากให้ skeleton ยิงโดนสักนัดอ่ะผมจะทับคิวเขาอีกรอบเอานะเอานะเอานะเดี๋ยวอุ้ยมันไปไกลแล้วเฮ้ยแล้วมานี่มานี่อ่าเสกเขาเสกเขาเสกเขาอ่าเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่รอรอรอกูรอทับคิวเลยไปดิมึงไปไหนเนี่ยมึงอยู่นิ่งๆเป็นมั้ยเนี่ยเฮ้ยดูเดี๋ยวเสกเสก ถูกสังหารโดย skeleton นัดเดียวตาย เฮ้ยเฮ้ยมันจะโกงกูวะเฮ้ยทำไมกูตายอ่ะ ไอ้พอพอพอไอ้คนนี้ถือว่าของเทพมากเลยด้วยทุกคนแต่ถูกฆ่าโดย skeleton โอ้ยอย่าดาวสงสารเลยกูหาคนใหม่เถอะสงสารมันละ <laughs> โอ้สงสารมันนะเออไปหาคนใหม่ดีกว่านี่ตอนนี้ผมเจอคนใหม่แล้ว เดี๋ยวนะทำไมชื่อเขามันดูแปลกๆวะทำไมโอ้เนี่ย คือว่าเขากำลังฟาร์มโอ้ เฮ้ยพอดีเลยเอ้ยแป๊บนึงมันกำลังฟาร์มเหรอ ทับ Q ดิ ทับ Q slash อ่าจุดๆไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าเขาโดน monster หรือตัวอะไรก็ตามตีแม้แต่ครั้งเดียวผมจะพยายามกดให้เขาไอ้ไม่เอาเอาคนนี้หน่อยไอ้คนนี้หน่อยไอ้คนนี้หน่อย อ่าทับ Q อ่า I T อ๋อเนี่ยเนี่ยขอให้เขาโดนโดนแค่ครั้งเดียวทุกคนขอแค่โดนครั้งเดียวอ่ะ เฮ้ยมันไม่บอกเว้ยว่าตายเพราะอะไรอ่ะหรือว่ามันไม่ใช่ monster วะ หรือเนี่ยเห็นว่าเขามาอีกแล้ว เอานะเอานะ อีกทีเดียวอีกทีเดียวดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีเดียว เออนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราเสก skele ยิงเขาด้วยว่ะเออผมว่าเสก skele เฮ้ยกูรออยู่เร็ว <laughs> กูรออยู่เฮ้ยดูดิเคมีพลังด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้แล้วเอาไว้แล้วเราทำให้แบบมันดูโง่ไปเลยทุกคน โดนปะ skeleton ตีโดนปะ เฮ้ยมันไม่โดนนะทุกคนดูดิ skeleton ตีไม่โดนนะเอาไปเอาเอาเอารอรอผมจะรอคนนี้นะ ทับ Q ตามด้วยชื่อใช่ไหม slash นี่อันนี้อันนี้อันนี้อ่าจะลองจะลองเอาเป็นอะไรซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้เดินไปลูกเดินไป ตีแค่ครั้งเดียวลูกครั้งเดียว โอ้ยซอมบี้กูตาย ไปลูกไปไปครั้งเดียวครั้งเดียว อะไรวะมึงขี้โกงไปไหนเนี่ยไม่เล่นของมึงแง โทรหาคนอื่นก็ได้ทำไมมีคนโหดจังวะเซิร์ฟเนี่ย ไอ้เหี้ยกูแก้ใครเขาไม่ได้เลยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยคนเฮ้ยคนนี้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  อ่าสวัสดีครับอุ้ยเป็นสตีฟธรรมดาด้วยนะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าทำอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเรา เราลองเสกอะไรไปฆ่าเขาเดียวตัว monster ที่เอ้ยเขาบอกว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดใช่ไหมน่าจะเสกตัวนี้ได้ เฮ้ย เฮ้ยเกิดไปไหมเกิด ตายตายตาย ตายตายตาย ตาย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  ไอ้เหี้ย วิ่งหนีเฉยเลย รอดูทุกคนเอางงไอ้มาได้ไงวะไอ้สัส ก็อาจจะงงก็ได้แล้วแบบเฮ้ยมาได้ไงวะมาได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยว A A Q ใช่ไหมอ้าวจะพิมพ์จุดไว้นะแล้วก็ลองนะทุกคนลองนะลองนะลองนะสวัสดีครับน้องจะไปไหนอะแล้ว เฮ้ยดูดิมันตีไม่ได้อะรอรอเผลอรอเผลอด้วยรอเผลอ ถูกสังหารโดยตัวนี้หรอใช่ป่ะ เรียบร้อยมีคนตายเฮ้ยไปไหนแล้วลองลองตามดิลองตามดิเราเราตามไปได้อ่าอยู่เหมือนอยู่บ้านหนูทุกคน ดูดิอยู่บ้าน แล้วเหมือนกับเขากำลังค้างอยู่ใช่ไหมอันนี้เนี่ยนี่บ้านเขาเว้ย อ่าเขาลงไปทาง <laughs> กูจะค่อยๆตามเดี๋ยวนะเราลองเราลองมาหย่อนดิทุกคนหย่อนหย่อน เฮ้ยเขาไปแล้วเขาไปแล้ว โอ้ยค้างเดี๋ยวนะอย่าค้างนะขอร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปไหนแล้ววะเขาไม่มาดูบ้านโหรอไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไปไหนแล้ววะเฮ้ยนี่ไงไอ้หนุ่มมาแล้วไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอยู่ด้วยไอ้หนุ่มอยู่ด้วย เราเราเราลองเนี่ยเรา <laughs> ไอ้หนุ่มระวังไอ้หนุ่มเฮ้ยเขาทำได้เขาทำได้เขาป้องกันได้ไอ้หนุ่มกลับบ้านไหมไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเปิดประตูอยู่บ้านไหมไอ้หนุ่มเมื่อเขาจะตั้งใจทำฟาร์มมากเลยไปทุกคนเอาเลยฮะตอนนี้ไอ้หนุ่มชายหนุ่มคนนี้เขาจะไปเจอ monster ในบ้านของเขาหรือไม่เขาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ว้าว <laughs> no เฮ้ยดูดิดูดิ <laughs> เดี๋ยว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 วิ่งวิ่งวิ่งตาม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 ไปเลย <laughs> ข้างหลังกำลังไปหาเขา ตอนนี้ไอ้ตัวนี้ไปไปลูกไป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  ไปไปลูกไปไปไปคือเราเนียนไปได้เว้ยมันมองไม่เห็นอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยไปเร็วลูกไปเร็วไปเร็วพอเชื่อมั่นในเองตีสักรอบดูดู ดูดิดูดิเขาโดนตีแล้วอุ้ยอยากทำคิวมากอ่ะเรา เรามาลองอีกปฏิบัติการหนึ่งไหมทุกคนปฏิบัติการนั้นก็คือทำให้บ้านของเขาเนี่ยหายไปอ่าผมลองก่อนนะเพราะว่าเหมือนกับจำได้ว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยจะต้องเซต เราจะมาลองให้บ้านของเขาหายไปทางหลังดูอ่าลองไอ้เหี้ยกูต้องโดนด่าแน่เลยว่ะ ลาก่อน โลกที่แสนสวยงาม เฮ้ยไม่ได้ดูนะเซตศูนย์ เขายังไม่เห็นบ้านเขานะ <laughs> เอาบ้านหาย ไอ้นี่บอกบ้านหายบ้านกูหายไปไหนวะเฮ้ยเอางงเลยมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคืนเอาคืนเอาคืนเฮ้ยไอ้คนนี้บอกบ้านกูหายเพื่อนกลับมาดูบ้านเร็วๆไอ้นี่บอกไหนบ้านหายอะไรมึงเพ้อเจ้อปะเนี่ยบ้านก็ยังอยู่เห็นไหมเนี่ย ไม่มีอะไรหายเลยไอ้นี่บอกอะไรมึงเพ้อเจ้อไอ้นี่กำลังพิมพ์อ่ะมันหายจริงนะเว้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้ยมันงงเว้ยน้องมันงงอ่ะไอ้ไอ้นี่บอกเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยทำไมบ้านหายไม่มีมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นน่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเออเรื่องจะไอ้ไอ้ไอ้คนนี้ผมจะลองนะผมลองเอ้ยไอ้เราเราเราค่ายคนนี้ละ N U T เฮ้ย ถ้าเมื่อกี้มึงไม่ช่วยนะถ้าเมื่อกี้มึงไม่ช่วยนะ รอรอไอ้คนนี้รอคนนี้เฮ้ยมันพิมพ์ว่าห้าวทุกคนมันพิมพ์ว่าห้าวเดี๋ยวนะรอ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  ท็อปเซตศูนย์นายใช่ไหมอ่ะเอ้ยเอ้ยฮะเฮ้ยมันจะสงสัยอะไรกันอ่ะเฮ้ยมันสงสัยอะไรกันอ่ะเดี๋ยวนะเราลองเซต ศูนย์ เราจะรอเนี่ยเราจะรอให้เขาหันไปเห็นบ้าน <laughs> แล้วให้เขาโวยวายไปเอ้าฮ่าฮ่าฮ่า เราจะกดเฮ้ยมันไม่เห็นบ้านน่ะบ้านนายหายไปแล้วเพื่อนมันได้หายไปแล้วเฮ้ยเขาไม่มองอ่ะมองบ้านนี่มองบ้านนี่เขาบอกเพิ่งทีพีมาเออเนี่ยเห็นไหมบ้านหายอ่ะใครแกล้งผมมา เขาเอง <laughs> อุ้ยน่าสงสารน้องมันอ่ะตอนที่ผมไม่อยู่อ่ะเฮ้ยน่าสงสารน้องเขาน่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่จะให้อะไรปลอบใจนะเข้าใจไหมเอาแอปเปิลทองไปหนึ่งลูกไป เฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นด้วยเว้ยเฮ้ยเห็นด้วยเว้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเราจะพิมพ์เราจะพิมพ์คุยเขาเราจะพิมพ์คุยโอ้ยตีไม่ได้อ่ะเราขอโทษแล้วเฮ้ยเห็นป้ายไหมเนี่ยฮัลโหล เอ้าผมไม่เห็นป้ายเฉยเลยปะไปนึงนะผมจะพยายามลอง copy วาง copy อ่าเขาจะไม่เห็นตัวผมนะทุกคน วาง วาง วางวาง วาง วางวางแล้วก็จะวางวางเฮ้ยดูดิน้องมันจะเห็นปะวะเฮ้ยเห็นเออ นี่ ป๊าบโอ้โหป้ายแบบโคตรเยอะเออไม่เห็นมึงมึงไม่เห็นมึงก็ตาถั่วแล้วแหละไปหาอีกสักหนึ่งคนที่อยากจะรู้ว่าใครจะเป็นเหยื่อของเรารายต่อไปกั้งเดี๋ยวเขาเขาเรียกเพื่อนว่ากั้งกั้งเหรอชื่อกั้งเหรอเพื่อนชื่อกั้งเหรอ เขาจะพูดอะไรวะเอาหายกูต้องตามไป ที พี เอ อ๋อฟาร์มกันอยู่นี่เอง อ๋อเพื่อนฟาร์มอยู่ทุกคนเราเราสามารถเสก monster ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้ว่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเสกแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวน้องบอกกูรีบขึ้นที่สูงเลยเวน เดี๋ยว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 เสก เดี๋ยวเดี๋ยว ฆ่ามันลูกพ่อ ลูกพ่อฆ่ามัน ลูกพ่อฆ่ามันเร็วลูกพ่อเออนั่นแหละเอาเลยเอาเลย จูจูจูฆ่ามันเร็วฆ่ามันโอ้โหเดี๋ยวนะของในเซิร์ฟเวอร์มันโกงเกินเออโธ่เซ็งเลยอ่ะน้องมันเก่งอ่ะหาคนใหม่ก็ได้ มาคนสุดท้ายของเราเนี่ยผมเป็นคนนี้อยู่ในเหมืองนั่นเองเขากำลังตั้งใจฟาร์มมาทุกคนเดี๋ยวขอ game mode ก่อนอ่ะเขากำลังตั้งใจฟาร์มไป สวัสดีครับไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ครับเราเราเราลองทำให้เขา ทำให้เขาตกใจทำให้เขาตกใจ ตกใจเราทำให้เขาตกใจไงเราจะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมว่าเราควรที่จะต้องเอาซอมบี้ ตอนตอนแรกอะตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกเออรอบนี้เฮ้ยคนนี้อุ้ยซอมบี้ไม่มีอะไรหรอกกระจอกเกิน สองตัว อ่าค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม สองตัวสองตัว สองตัว เขาเฮ้ยเขาลองสู้ว่ะเขาลองสู้ว่ะซอมบี้สองตัวอีกเขาสู้ได้ว่ะ แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ย <laughs> เอ้ยมันเสกไม่ได้แล้ว เฮ้ยผมเสกซอมบี้ไม่ได้อ่ะ โอ้ยน่าสงสาร กูนี่ก็ไม่น่าทำใครอะเนาะโอ้โหเรียบร้อยเป็นไงบ้างอะกับการที่มาทำตัวเลวๆแบบนี้ในเซิร์ฟคนอื่น <laughs> ย้ำนะมันไม่ใช่เซิร์ฟผมมันคือเซิร์ฟไอ้ปื้มนะทุกคนคือมันเป็นคนบอกให้ผมมาทำนะผมไม่เกี่ยวนะ no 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 นะต้องขอโทษน้องๆด้วยละกันนะครับผมก็ตามนั้นละกันเนาะอืมก็ขอให้โชคดีละกัน เอาทุกคนเลยก็เดี๋ยวคลิปนี้ดูก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากผมจะรับชมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่เอฟด้วยถ้าอยากจะให้มีคลิปแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะพอนะไม่อยากแล้วไม่อยากแกล้งคนอ่ะปกติก็เป็นคนดีอยู่แล้วอ่ะอืมมาแกล้งคนอะไรแบบนี้อู้ไม่ใช่แนวเลยใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่